พี่มีบูปินกี่ใบแล้วพี่เฟย
ดูซิ่งกว่าเยอะเลยขาดกี่ใบนะเฟยขาดกี่ใบนะ
ขาดสี่ใบรวมกับดำ
อยู่ตรงสามห้าเนี่ย
ขาดสี่ใบใช่ป่ะเอาที่ผมไปแปดใช่ไหมเดี๋ยวผมเปิดผมน่าจะเปิดได้อีกสี่แล้วเฟยไปแรกเลย
ผมไม่แน่ใจว่าก๊อตจะมีมีปะของก๊อต
เอามารวมหมดแล้วรวมหมดแล้วรวมหมดแล้วที่เขารวมหมดแล้ว
โอเค โอเค มันได้นี่เกินมาเดี๋ยว
อะไรเกิน
เครื่องเครื่องกับโครงอ่ะกับตัวรถอ่ะตัวรถได้เกินมาหนึ่งแล้วก็เครื่องได้เกินมาสอง
แลกดิ
มีเงิน ก็ผมมีเงินเองแค่สามล้านห้าไง
มีผมมีเงินแดงให้ยืมเอาเปล่า
เอาเอาเอายืม
มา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 
ตอนนี้ แต่รอนี่ก่อน
มาลอยน้ำได้แล้วจริงเหรอใช่เหรอ
มันจะขาดอะไรทีเดียวเลยแล้วค่อยแลก ดามเติมหมดก็ได้แล้วรอรอดูว่ามันขาดบูปินอะไร
โอเคโอเค เดี๋ยวกูลองดิ ลอยได้เยโดเฟียวดิถ้าลอยน้ำได้อย่างเงี้ยเฟียวดิ คือพวกมึงอ่ะคิดว่ากูจะไปลองน้ำแล้วแบบตกน้ำแล้วก็แบบไม่มีรถกลับใช่ไหมล่ะแต่คือกูไม่โง่ไงกูก็เลยมาลองแบบตื้นๆก่อน อ่าอันนี้ไม่ได้แดกกูแล้วนะไม่ได้แดกกูแล้วนะพวกมึงอ่ะไม่ได้แดกกูแล้วนะ <laughs> ไม่ได้แดกแล้วนะอย่างเงี้ย ฉลาดอยู่แล้วครับผม
โอ้โหหกล้านเลยเหรอ event point อะ
เลยสามหมื่น
หกล้านเลยเหรอ
เออ
โอ้
เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวตะกินมันเยอะทำไงอ่ะ เดี๋ยวกูชิมก่อนนึง
โอ้ยถ้าซื้อถ้าซื้อผมหมดเลยกระเป๋า
ขาดหกสิบใบเองมีใครบริจาคไหม
อะไรหกสิบใบเขาได้ ticket เหรอ ขาดเยอะจังวะ
ใบเหี้ยเยอะ
มึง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 ขาดหมดเลยนี่หว่ามึงไม่มึงไม่มีเลยนี่ไอ้เหี้ย
เอ้ยขาดฟังก่อนดีฟังก่อน
ไอ้สัตว์
ไม่ให้โอกาสได้พูดเลย
ขาด event point ใช่ไหม
แลกอะไรอะพี่หลง
event point
ไม่อยากได้ golden ticket สิบใบเนี่ยมีใคร donate ไหมมีใคร donate ไหม
พี่เอาไปแลกอะไรพี่หลง
รับ donate ทุกช่องทางนะ
พี่เอา แป๊บนึงพี่ขับขับชนแป๊บนึง
บังคับ
พี่ขับ
กวางเรนเดียร์มีชนเหนือลง
ไม่ข้ามภูเขาข้ามภูเขา
เอานี้พอ for my account
ขาดกับ
หาเลขมันมันเอาวินนี่หาเลขหาหาเลขหาเลขนัดอะไอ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 จ้า
ได้นะ
หกสองสี่สองหกหนึ่งอะ
จัด
ไอจัด
งอนนะ
อะไรวะเนี่ย
นักนักบินทางอากาศฝึกหัด
บี วาย สาม วาย บี ทุกระดับประทับใจ มีตังค์เท่านี้แหละอีเหี้ย จะเอาแค่ไหนอะมีเท่านี้แหละ เนี่ยเยอะสุดแล้ว
เอาแบ็คบ็อก
เอาแล้วทำไงต่อวะ ไป เสียเงินไวดีนะแบบนี้ระบบปื๊ดปื๊ดเออ เรียบร้อย อ่า งานชิม เข้าเมล อ้าว ไหนอะ เฮ้ยไม่เติมมันไม่เข้าเมลวะไอ้มันมันไม่เข้าวะเนี่ยเอาเฟย
เข้ายังไงไม่เข้าใน เอฟ สี่ หรอ
ไม่เข้าใน เอฟ สี่ อ่ะ เอาทำไงอ่ะ
เลยวอตแคร์เลย ด่วน
อ้าว อ้าว
อะไรบินว่อนเต็มแลนเลยวะเนี่ย
เฮ้ยมันเอาไอ้รถม้ามาจากไหน
ในร้านในร้านห้าหมื่นห้าหมื่น
อ๋อได้ไหมพี่
ใช่อ๋อได้แต่
ไม่ใช่ม้าโหล โอ้โหเรียกกวางกูเสียเลย
ไม่ ไม่แต่แต่แต่พี่ว่า snowman เฟี้ยวกว่าซิ่งกว่า กับบนพื้นอ่ะ
ผมจะเหาะได้พี่
อันนี้มันกว่าไอเมลอันนี้มันกว่า
จริงไอห่อห่อห่อไม่ค่อยมัน
ตอนไหนพี่
แล้ว snowman มันเป็นยังไงพี่
ก็ซิ่งซิ่งอ่ะอยู่บนถนนอ่ะ เฟี้ยวกว่า
เต็มร้านรถเลยว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยลืมโอ้โหลืมเบรก
เชี่ยแต่งล้อด้วยเหรอวะ
เรียก
โอ้โหไอ้เอ้ยแม่งไม่เรียกก่อนกู
ไหนเรียกใครได้บ้างอะ
มันซื้อในร้านค้าใช่ไหมพี่ผมไม่เห็นมี
ร้านร้านรถอะ
อ๋อพี่
เฮ้ยเติมแล้วมันมันในเข้าในมันไม่เข้าอ่ะมันไม่เข้าใน เอฟ สี่ อ่ะ เติมหน้าเว็บแล้วมันไม่เข้าอ่ะ แต่งตัวแต่งตัวอะไรเนี่ยนี่แต่งตัวไปไหนครับเนี่ยฮะคุณลิ้วลอย
แต่งแต่งเล่นไม่ใช่ครับพี่
มันมีจำลงชำระอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอะหรือว่าต้องเข้าไปในเมลอะไรหรือเปล่า
เรารับ ghost key มาเก้าแสนแล้วมาครับเป็น card key ล้านเก้านี่เราได้กำไรไหม
ได้แสนเดียว
ไม่ได้ไหมใช่ไหม
ถ้าเกิดถ้าเกิดของอย่างอื่นเรา
เนี่ยในเมลก็เข้าแล้ว
อะไรเงี้ยก็ไม่ได้หรอก
Thank you for your payment. Hi Jay.
แต่ว่าของยังไม่ เข้าตัวใช่ไหมพี่
We receive your อ่า yes sir. ทำไง มันมีดูประวัติไหม
เฮ้ยขอได้ว่ะ
พอยก็ไม่เข้า นี่พอดีเลยแลก
แป๊บนะครับพี่
ขาย Sentinel สามคันกระเป๋ากวางนี่เราไม่เอาอยู่แล้ว
แป๊บเดียว
เพราะเรามีกระเป๋าแมวอยู่แล้ว กระเป๋าเฮ้ยกระเป๋ากวางมัน trade ได้ปะไอ้กระเป๋ากวางห้าพันอะ trade ได้ไหม
กระเป๋าเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ได้แหละมั้ง
มีคนซื้อขายปะ
ไม่ดำดำเติมเท่าไหร่อ่ะทำไมดำดำไม่เติมเข้าแล้วก็แลกไอ้นั่นมาขายอีกอ่ะ Sentinel อ่ะ
ก็นี่ไงเติมเติมไปเลยแลก Sentinel สามได้สามคันเติมสามหมื่น
เลยแล้วก็ขาย กระเป๋ากวางไม่รู้อ่ะ ก็สามหมื่นก็
กระเป๋าเขาเอา
ก็ดีนี่แลกกระเป๋าทำไม
เติมเลยไม่ใช่ก็อยากรู้ไงว่ามันขายได้ไหมแล้วราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ไม่ไม่เห็นมีคนขายนะ แล้วก็ไม่รู้มัน trade ได้ว่าต้องถามวอตแกเลยอะ
ไอ้กระเป๋ากวางมัน trade ได้ไหมกระเป๋าไอ้ยอดห้าพันอะ
ตอนนี้ยัง trade ไม่ได้ครับพี่
ตอนนี้ยัง trade ไม่ได้หมายความว่าคือมันจะ trade ได้ถูกไหม
อันนี้ยังยังไม่ชัวร์พี่ยังยัง แต่แต่ ขอคุยกันก่อนพี่
โอเค อุ้ย sorry มันแลกได้แค่คันละคน อ้าว ก็ที่ประกาศแลกได้ไม่จำกัดไม่ใช่เหรอ ไอติเวทมึงมั่วปะเนี่ย เออ ตอนนี้ไม่จำกัดแล้วครับ โอ้โห ดูดิ เป็นทีมงานต้องให้คนดูไปตอบ คิดดูดิ เอาโห ตายแล้ว โชคดีไปไม่เอาของกู โชคดีคนเดียวได้สามคันเลยเหรอ ไม่หรอกมันอาจจะรอบก่อนคือมันอาจจะแบบไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าไงอะ
อ่าพี่ส่งเลขออเดอร์ให้ไอโนส่วนตัวเลยเลยครับ
แบบ เลขออเดอร์เอาจากไหนอะ ชิบหายละเลขออเดอร์ก็จากไหนวะ มาดูเลขออเดอร์เอาจากไหนวะ
เลขออเดอร์ที่มันจะส่งไปในเมลครับพี่ใน
E กด
กด E
ไอ้เหี้ยบอกว่ากวาง
เลขออเดอร์
กวางเรนเดียร์น้อง
เลขออเดอร์ เมลกูก็มีหลายอันเหลือเกิน นี่เหรอ อันไหนวะ
เรียนเรียนแฟชั่นคืออะไรอ่ะในสมุดสแตมป์อ่ะ
กูแคปแม่งอย่างนี้เลยแล้วกัน
น่าได้แฟชั่นสุ่ม
แฟชั่นสุ่มเหรอ
น่าจะ
นั่นกลุ่มของพวกไอ้นี่มั้งคริสต์มาสอ่ะแต่น่าจะให้แลกตอนปีใหม่
เลข ออเดอร์
สามสิบเอ็ดขึ้นศูนย์แล้วเป็นเลขหนึ่งปุ๊บก็กดแลกเลย
สรุปมีใครบริจาคเงินหกล้าน
เลขออเดอร์ โอ้ย
สัตว์บริจาคเยอะเนาะ
เลขออเดอร์
ถ้าผมใช้จ่ายเงินทางบัญชีแล้วผมจะไม่มีไม่เหลืออะไรเลยทั้งตัว
ไม่ต้องซื้อน้องเออมันมันไม่พอใช้อ่ะ
เลขออเดอร์
แค่แค่ของนอกกายเว้ย
Hotmail คืออะไรครับไม่รู้จัก ไม่ใช่ ใช้หลายเมล มี Gmail มี Hotmail
กายของนอกกาย
แฟนผมเพิ่งมาแฟนผมยังมีเลย มันไม่นอกกาย มันอยู่ในใจ
ครับกี่
พี่ส่งให้ไอโนเลยไหมพี่
ต้องแล้ว
ฮัลโหลครับ
โหล เออ
พี่ชาย
เออ
หลงว่ากวางมันดำน้ำได้ปะ
พี่ฟังฝึกมาแล้ว ขนาดผมจอดมันยังขยับต่อ
เฮ้ยไอไอไอ snowman ไอ snowman ที่วิ่งบนพื้นมันมันมันวิ่งบนน้ำได้ด้วยนะ
จริงปะเนี่ย
เออ
แต่ว่าไอ้ไอ้นี่เราก็วิ่งได้พี่เฟยบนฟ้าเนี่ย
ไม่ใช่ไอไอไอลอยบนฟ้าลงกระจมเมื่อกี้กูเกือบจมแล้วแต่ไอไอ snowman บนพื้นอะวิ่งวิ่งบนน้ำได้
ใครลองทางนี้ใคร
ลองไปลองมาแล้วไปลองมาแล้วเมื่อกี้
ต้องไอ้
ใครจะเป็นคนโดนจูง
ไอ้ไอ้จัดดิ
โดนจูงไหมเอา
ที่ที่ผมผมขี่กวางเรนเดียร์ตรงน้ำอ่ะไม่จมเลย
พี่พี่ก๊อฟอันนี้ให้ผมได้ไหมก๊อฟก๊อฟเลขออเดอร์อะ
ก๊อปเลขออเดอร์
ใช่ไหมใช่ใช่พี่ก๊อฟ
มันคืออันไหนอ่ะมันคือตรงไหนอ่ะ มันคือตรงไหนอ่ะไอเลขออเดอร์
ที่มันจะอยู่ในอีเมลเลยพี่ที่พี่เปิดใน Steam หน่อยผมดูให้
อันไหนวะ
มีเงินแดงเท่าไหร่อ่ะ
พี่เห็นเขาว่า ไอ ดี ออเดอร์ไหมพี่
ไอ ดี order อ๋อโอเค โอเคเห็นละ จริงงี้โง่เขียนบอกอยู่ ก็พูดดีๆได้ไหมเล่าพูดดีๆแบบถึงแบบแบบแบบพูดกันดีๆอ่ะเออพูดกันดีๆอ่ะ แบบพูดกันดีๆอ่ะได้ไหมล่ะแบบพูดกันดีๆได้ไหมอ่ะแค่นั้นนะคือนี่แหละที่จะบอกคือพูดกันดีๆได้ไหม วันนี้กูมาด่า ลบประมาณนี้ก่อน จะฉุนเฉียวอะไรกันขนาดนั้นเนี่ย
ไอเลิฟวอซิตี้รับโกคีน่ะไอจัด
ไอ้จัดลองลองถาม
จะขายไอเลิฟวอซิตี้อ่ะ
อะไรนะ
ศูนย์เจ็ดห้าสี่แปดสามจัด ศูนย์เจ็ดห้าสี่แปดสาม
สวัสดี
คีโกคี
ถามว่าไงอ่ะ
ถามว่ารับเรทเท่าไหร่ครับ
ตัวใหม่ดิ
ศูนย์เจ็ดห้าสี่แปดสาม
เหมือนพวกเด็กเดินเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้กวางที่มันบินบินนั่นมัน
คิดอย่างนั้น
เหมือนเป็นของกูเลย
เขาบอกว่าแปดแสนอะ
อ๋อก็บอกว่าโอเคครับ
พี่กดลิงก์ที่ไอโนส่งไปให้หน่อยครับพี่
มันผมชนรถกัน
ลิงก์ที่ไอโนส่งมา
ทำไงได้บ้างเนี่ย
ใช่ครับ
บีบแต่เด็ก
แต่ก็ล่วงดิ วางหายอ่ะ
กด F กด F
อ่ะเดี๋ยว กดลิงก์นี้แล้วไปดูในเว็บบล็อกในประเทศ
กด D แล้วค่อยกด F
ไอ้ตัดมึงว่ากูโง่ไหมอ่ะกูดูโง่ไหมจัดกูทำ
หน้าเหมือน
อ่ะมาแล้ว
อ้าว
ได้แล้ว
แต่ยังไม่โง่
ได้แล้ว thank you
บอลเหลือสิบละ
ฮัลโหลพี่ชาย
ฮะครับ
พอมีของขวัญให้ผมแจกคนอื่นไหม
ก็ตกมา
ของขวัญเหรอ
ใช่
อะไรดีวะเนี่ยกู อะไรอะมันถึงแบบอะไรมันเป็นอะไรได้บ้างอะของขวัญอะ
อะไรก็ได้ครับที่คิดว่าให้คนอื่นแล้วคนอื่นอยากได้ผมจะเอาไปแจกให้ผมรับบทเป็นซานต้าหนึ่งวอน
จริงเหรอ
จริง คุณไปกับผมก็ได้เดี๋ยวผมไปแจกให้ก็ได้
ไม่ไม่เอา จะไปไปแจกจริงไหมเนี่ย
จริงแจกจริงไม่หลอก
แล้วมันทำไมจะแจกแล้วมาขอทำไมอ่ะ
ผมจนผมขอหมดเลยตอนเนี้ย
จริงเหรอ
จริง
ครับ
ผมมากันสองคน
อืม
คุณดำสนใจไปแจกด้วยกันไหม
ยังไม่ว่างอ่ะเดี๋ยวนี่คือไอ้ทำไมทำไมแจกแล้วไม่ไม่ไม่เอาของตัวเองแจกไปเลยอ่ะไม่มีอะไรให้เลยแจกไปแล้ว
ผมแจกหมดแล้ว
จริงเหรอ
ผมใส่ของขวัญไปเนี่ยกิฟต์บ็อก อุ้ยคันนี้แรงไหมอ่ะ คันนี้แรงมะ
ก็ซิ่งซิ่งอยู่นะ
เดี๋ยวผมขอลอง
ร้อยงานชิงไปชิง พูดไปละ ใครวะกูไม่รู้เลยมึงรู้ได้ไงวะคนดู ไอ แป๊บนึงนะ มา เอาเฟยขาดกี่ใบนะเฟย เอาเฟยขาดกี่ใบนะเฟยฮัลโหล กูแจกไปแล้วไงกูแจกไม่รู้ซองนั้นถึงซาเวียหรือเปล่าซองนั้นอะ ฮัลโหลไปไหนแล้วอะเฟยไปไหนแล้ว สี่ใบเหรอ ถ้าสมมุติว่า เสียงกูวักปะเนี่ย ถ้าสมมุติว่าได้ โอเค เกลือ เปิดตรงนี้ไม่เฮง เปิดตรงนี้ไม่เฮง มันโดดไปไหนเออแม่งมุดดินไปไหนก็ไม่รู้ นี่คนแม่งบินกันเต็มฟ้าเลยว่ะ เอาของขึ้นสนับเจ็ดอ๋อล้มล้มเลิกความคิดไปแล้วครับ ผมผมล้มเลิกความคิดไปแล้วครับ ผมผมล้มเลิกความคิดไปแล้วฮะ เก็บไว้ในตู้ดีแล้วครับจะไปตีมันเลยฮะ เปลืองของเปลืองตังค์ด้วย
พี่เฟย พี่เฟยพี่เฟย พี่หลง ใครก็ได้
ว่าไง
ถ้าพับมันเป็นสีเหลืองมันจะขายได้ราคาเดิมไหมอะ
ไม่มันจะได้น้อยลงพี่ก็เป็นเหมือนผมใช่ไหมล่ะ
น้อยลงเยอะไหมอะ
ไม่ไม่ไม่ วันนี้พี่ขายได้ราคาเดิม
สีเหลืองแบบครึ่งหลอดใช่ไหม
ใช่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 ขายได้ราคาเดิม
ผมขายไม่ได้ผมต้องให้อาหารก่อนผมลืม
อ่าอย่างนี้คือของทองแล้วก็มาแล้วสัก อุ้ยมี เวทพอยต์ ด้วยเหรอ แล้วไม่ได้อันเดียวเองอะ จะบอกว่าสวย สอเสือยังไม่ทันเต็มตัวเลยคุยไอ้เหี้ย เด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 มามาแน่แน่มาแน่แน่มาแน่แน่ มาแน่นอนสวยมาแล้วหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่งนับหนึ่ง นับหนึ่งนับหนึ่ง นับสองรอเลย นับสอง นับสองสวย เฮีย นับสาม นับสาม สาม สวย นับสาม ขอบคุณมากที่ด่าที่ใจ นับสี่เอามามีไม่ออกไม่ออก ยังนับสามอยู่ นับสามอยู่นับสามอยู่นับสามอยู่ เออโดนอีกแล้ว นับสี่ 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 ว้าว นับห้าไหม โอ้ไม่ไม่ไม่มี เหงา เจอกันแฮชแท็กยุบเอ็กเออ โอ้ยพอได้เก้าอันเองเหรอวะ มันได้น้อยยังวะ อาเฟยไปไหนแล้ววะอาเฟยไม่อยู่แล้วสงสัยไม่เอาแล้วมั้งนะ นับห้า นับห้า นับห้าโอ้โห
ยินดีต้อนรับ
ขอบคุณฟุกครับผมเดือนยี่สิบขอบคุณครับ จบ นับแค่ห้า โดนอีกแล้วนี่โดนอีกแล้วนะ อย่าเฮงไปเฮ้ย หมดละตังกูหมดละมีเท่านี้แหละสามพันลูก เอาอีกจังหวะนี้หมดละหมดตูด สนับเจ็ดไม่เอาไม่ตีแล้ว เปลือง อุ้ยได้ไปเบมาเกือบร้อยเลยเหรอ สเกตสกูห้าตัว
ดื้อหรอมึง
ปูนโตนสอง กาเน็ต เต็มแฟกเมนต์ สนับเจ็ดไม่ตอนแรกเราก็คิดแบบนี้แหละสักสิบยี่สิบทีตอนนี้มันไปกี่สิบทีแล้วไม่รู้มันไม่ติดสักทีมัน แล้วหลังปีใหม่ผมต้องเล่นลี่อีกไม่รู้อีกอีกกี่ส้นตีน มันไม่ไหวหรอกครับ เอาของไปดันแก๊งก่อนดีกว่า สนับเจ็ดเอามาเล่นแบ็คบ็อกเดียว สิบทีสุดท้ายไม่เอาแล้วมันไม่ติดหรอก ของแก๊งใช้อีกเยอะเลยหมายถึงว่าใช้อีกเพียบเลยกว่าจะ ขึ้นไอ้นี่ ไบเบก็ยังขาดขาดทุกอย่างเลยอะ <coughs> ดันของก่อนดีกว่าอยากดูรี่ที่พอสูสี โอ้สูสียากว่ะว่า มันหนักเชี่ยอะไรวะเนี่ย ล่าเฟยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยอย่างนี้ผมทำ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 อีกคันหนึ่งของแก๊งดีกว่าวะ เพราะว่าผมมีได้เพิ่มมาห้ามีอยู่แปดเป็นสิบสามโอ้ย
มาละ ร้านเปิดยัง
เฮ้ยเอาเฟยผมได้มาห้าใบเอาไปก่อนปะไม่ต้องละเออเอาเฟยไปทำก่อนดีกว่าเอาเฟยไปทำก่อนปะมีห้าใบ เอาไหม
ก็เอามาสี่ดิเอามาสี่แล้วก็ยืมเงินแดง
เจอไหนเจอไหน
อยู่ไหนอยู่เบลล่างปะ เบลล่างก็ได้ไปเบลล่าง
เจอแลนเขียวเจอแลนเขียวเจอแลนเขียวเพราะว่าเงินแดงอยู่ที่ที่ตู้แดงแลนเขียวเจอแลนเขียว
โอเคโอเค ได้มากี่ใบอ่ะ
ห้าใบสามพันลูกยูเลสอง
โอ้โหเฮงจังอ่ะ
เออโคตรเฮงอ่ะ มันต้องตะโกนดังๆตอนเปิดอ่ะ
อยู่ว่าเดี๋ยว
ผมอยู่แลนด์เขียวหออีเวนต์พอยต์พี่
ก่อนว่าอะไรแต่ก่อนว่าอะไร
ขอซื้อใช่ไหม
นับหนึ่ง นับสอง
เราเลยไม่ขอเตียแล้วเหรอ
ใครน็อกวะบัวขาวน็อกเหรอ
<laughs>